หนุ่มกรรชัย รับทำข่าวนี้ต้องเสียพี่น้องเสียเพื่อนฝูง ในระหว่างการรายงานข่าวคดี ดิไอคอน กรุ๊ป ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ หมวยอิสราได้ยิงคำถามหนุ่มกรรชัยว่า พี่หนุ่มอึดอัดใจไหมคะ เวลาที่ทำคดีทำข่าว แล้วมีคนในวงการคนที่พี่หนุ่มเคยรู้จักเข้าไปเกี่ยวข้อง หนุ่มกรรชัยนั้นได้ตอบว่า ก็อึดอัดนะ อึดอัดมากๆเลย คือรากเหง้าเราก็มาจากนักแสดงจากคนบันเทิง เรารู้จักคนเหล่านี้เป็นอย่างดี เราก็เจอกันเป็นพี่เป็นน้อง ตั้งแต่มาทำข่าวอันนี้บอกตรงๆเสียพี่เสียน้องเสียเพื่อนฝูง เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งอาจารย์วอก็มีเหตุแบบนี้ แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือเราเลือกตรงนี้แล้วมันก็คือหน้าที่ ต้องบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของคุณหนุ่มกรรชัยเลยค่ะ ทางทีมงานเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ คุณหนุ่มกรรชัยทำดีที่สุดแล้วค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ